ดีครับผมถ้ามาดูในนี้เกม Dead Rails กันอีกแล้วนะผู้ชมในนี้เราจะไป แปดหมื่น เมตรด้วยอาชีพใหม่ครับผมอาชีพ Eggslinger หรือว่าอาชีพนักวางไข่นั่นเองผมซึ่งอาชีพนี้เราจะได้หลังจากที่เราผ่านโหมดใหม่ครับผมโหมดในวัน Easter egg นะโหมดสีม่วงนั่นเองผมไปลองทำกันดูนะมาดูกันนะผมว่าความสามารถของอาชีพนี้คืออะไรนะท่านผู้ชม ความสามารถของเขาก็คือเขาจะ spawn ไข่อีเตอร์ทุกๆสองนาทีครับผมเป็นไข่ที่เหมือนในอีเวนต์ Easter egg เลยนะซึ่งในไข่นี้จะเป็น summon พวก monster ออกมาผม monster ที่อยู่ฝ่ายเราทั้งหมดเลยนะ เราจะไปในโหมดใหม่เลยกันผู้ชมจบในโหมดใหม่กันนะตัวนี้นักขว้างไข่ Extravaganza เวลาผมไปจบในโหมดนี้กันเราสู้กับบอสใหม่เลยนะบอสใหม่โหดเอาเรื่องอยู่สีมันโหดก็คือมันถึกนะผู้ชมบอสนี้ถึกกว่าบอสนิโคลาเทสลานะ แล้วก็ตัวใหญ่กว่าและอย่างหนึ่งคือเขาปาเป็นไข่แทนนะผมเหมือนไข่อีเตอร์นะแต่ไข่ที่ปามาจะเป็นพวกศัตรูแทนนะผมปกติถ้าเราเปิดเองจะอยู่ฝ่ายเราแต่ถ้าตัวนั้นเฟื่องมันจะอยู่ฝ่ายตรงข้ามบนฝ่ายศัตรูแทนนะ มาเราไปลุยกันเริ่มต้นมาก็ได้แบบปกตินะผู้ชมสำหรับคลาสนักวางไข่นะ แล้วก็ซื้อของปกติเลยเริ่มต้นมาจะได้ไข่หนึ่งฟองนะผมเหมือนที่ผมถือไปเมื่อกี้นะคลาสนี้ ไข่หนึ่งฟองไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์อะไรหรือเปล่า คือคลาสนี้มันเป็นคลาสที่ไว้สู้แบบเอามันมาช่วยสู้ผมผมเรียกเรียกสั้นก็ว่าสาย summon นะตัวเนี้ย คลาสนี้เป็นสาย summon นะผมสาย summon เรียกเออผองเพื่อนมาช่วยนะคลาสนี้เน้นรวมพลังทีมนะผม Avenger Disassemble อะไรประมาณนี้ผู้ชม รวมพลัง Avenger นะ เดี๋ยวเราเอาเชื้อเพลิงไปก็เดินทางกันต่อผู้ชม นี่ผมเราได้ไข่มาหนึ่งฟองนะจากอาชีพนี้ช่วงเริ่มต้น เมื่อไรเราจะฟักไข่อ่ะเรียบร้อยผมเราฟักไข่แล้วผู้ชมได้ยินเสียงไหมนี่ครับผมเสียงฟักไข่เป็นอย่างนี้นะอาชีพเราคือเขาจะ spawn ไข่อีเตอร์ผมทุกๆสองนาทีไหมผู้ชมได้มาแล้วหนึ่งฟองเป็นไข่รถไฟซะด้วยเดี๋ยวมาลองใช้กันนะผมความสามารถเขาผมจะลองเอาไปบุกบ้านหลังนี้ จะมีซอมบี้ให้บุกไหมเนี่ยขอให้มีหน่อยผู้ชมจะลองความสามารถเลยนะ มีหรือเปล่าครับทำไมดูเงียบๆแบบนี้ อ้าวโล่งโอ้โหว่าจะโชว์ความสามารถผู้ชมไม่มีเลยนะ แต่มีไข่อีเตอร์ให้ครับเอาไข่ก่อนแล้วกัน มาเจอหมู่บ้านท่านผู้ชมถึงเวลาโชว์ความสามารถของเขาแล้ว ผมจะเอาไข่ที่เราเก็บไว้ในกระเป๋าสามฟองครับผมมาเก็บมาสามฟองแล้ว มาดูกันเสกมันมาช่วยไปเลยเจ้าหมาเอาหมาผม หมาไม่ออกแล้วนี่ล่ะ ได้คาร์บอยผมนี่ได้เอาลองมาช่วยยิงท่านผู้ชมมาเราติดบั๊กอยู่อันนี้ล่ะนี่มันไข่คาร์บอยนะต้องออกเป็นคาร์บอยสิฟักเฮ้ยเป็นมนุษย์หมาป่วยนี่ผมจะมีมนุษย์เอ้ยเรามีมนุษย์หมาป่วยมาช่วยแล้วน่าจะเล่นง่ายขึ้นมันถึกนะผมปล่อยเขาเคลียร์ไปนะ ส่วนหมาสองตัวนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ <laughs> จมไปในไม้แล้วผู้ชมอืมรหัสผ่านมาแบบง่ายๆชิวๆ easy ผมมี พวกเอารอมาช่วยยิงช่วยสู้นะ ความสามารถครั้งนี้ก็คือเราจะปลุกอะไรง่ายขึ้นนะผู้ชมเพราะเรามีลูกสมุนมาช่วยเราเป็นสาย summon นะ เราไม่เน้นตีเองเล่นให้ลูกน้องจัดการนะผู้ชมชิวเลยหมู่บ้านนี้เดี๋ยวไปกรอกรหัสกัน สี่สองห้าหนึ่งหนึ่งนะผู้ชมเมื่อกี้ผมจะกรอกผิดไปนะสี่สองห้า หนึ่ง มันพิมพ์ยากเหมือนกันเนี่ยมันหมุนยากหนึ่งหนึ่งเรียบร้อยผมอยากให้ปรับตรงนี้ใหม่จริงๆอ่ะมันเสียเวลาเกินนะผมตรงหมุนนะหมุนยากด้วย ได้เยอะพอสมควรนะตรงนี้บัตรแดงเยอะอยู่ผู้ชมแล้วก็มีทองกับเอแร่ silver ดูซิในโบสถ์มีอะไรบ้างในโบสถ์มีกางเขนสองอันมีน้ำยาไหมอยากได้น้ำยาระเบิดหน่อยอ่ะจะได้สู้บอสง่ายหน่อย มีหรือเปล่าครับไม่เห็นเลยมีขวดหนึ่งนะผู้ชม มีขวดเดียวเหรอพี่มันจะมีขวดเดียวนะโอเคป้าผมไอยกเขาหมู่บ้านแล้วไปกันต่อ ถึงจะเป็นสาย summoner ก็ต้องใช้ปืนนะผู้ชมจำเป็นต้องมีปืนนะขอปืนหน่อยครับ เอากระสุนเหมาไปเลยแล้วกันราคาถูกลงกระสุน แม็กละสิบห้ากดซื้อไปผู้ชมไปดึงร้อยกว่าบาทคุ้มอยู่กดซื้อไปใส่ไปใส่ไปใช้ปืนไรเฟิลเหมือนเดิมครับผมปืนประจำตัวของเรานะ ผมไม่เคยใช้ปืนอื่นเลยไม่ได้ใช้เลยปืนอื่นผมแทบไม่ได้ใช้เลยนะใช้แต่ไรเฟิลมันเล่นง่ายดีสำหรับผมนะ เห็นบางคนส่วนใหญ่เล่นลูกซองกันนะเพราะว่ามันแรงดีแต่พี่ถนัดไรเฟิลเน้นยิงไกลกว่านะสำหรับพี่ เรามาถึงค่ายทหารแล้วผู้ชมมาถึง fort แล้วนะ ผมก็จะเอาไงดีผู้ชมเอาไข่ไปช่วยสู้ไหมหรือว่าจะเก็บไว้ดีผมว่าผมจะเก็บไข่ไปสู้กับบอสเดียวเลยดีกว่า <laughs> ดองไข่ไปสู้ตอนจบดีกว่านะผู้ชมไปสู้กับบอสนะ เดี๋ยวไอ้ fort เนี่ยเราเคลียร์คนเดียวก็ได้นะผู้ชมไม่ยากเท่าไหร่นะตรงนี้ ค่ายทหารคนเดียวก็ไหวละแค่มีปืนก็พอครับผมสถานที่นี้มีแค่เก้าสิบสี่นัดน่าจะพออยู่เดี๋ยวใช้ปืนนี้ได้เหลือๆนิดนึงใช้มันหมดก่อนนะผมปืนนี้ เหลือยี่สิบเก้านัด อุตส่าห์เจอทำทางมาหยิบมาใช้ช่วงเริ่มต้นนะผู้ชมยิงไม่ยิงไม่ สองฮิตนะเล่นคาร์ดธรรมดา damage ไม่แรงนะผู้ชม ถ้าเล่นคาร์ดอื่นยิงสองสามทีก็ตุยแล้วเล่นคาร์ดอื่นจะง่ายกว่า แต่เราเป็นสาย summoner ผมคือ summoner ผมมีโปเกมอนเพียบผมในไข่เรายังกับสายจับโปเกมอนนะผู้ชมแต่มันไม่ได้จับเองไงแต่เรามีอยู่แล้วกับตัว เราฟักออกมานะไม่รู้เหมือนกันว่าเราออกไข่ทางไหนนะผู้ชม <laughs> ไข่หลุดมาจากตัวเราเลยนะงงเหมือนกัน อาจจะออกมาทางทางหัวเราก็ได้ไข่มาจากปากใครจะไปรู้ มีพวกด้านในไม่ออกมาแล้วมันจะเอา holy water ไปกิน โดนสายฟ้าไปเดี้ยงบ้างไหมเนี่ย มันจะไม่ค่อยโดนเลยเฮ้ย ไม่ค่อยโดนเลยนะผู้ชมสายฟ้าติดหลังคานะยิงไป ยิงไปเคลียร์ให้หมดหมดยังพี่ เหลือฝั่งนี้อีก เดชช็อตเดชช็อตหมดยังเดชช็อตเดชช็อตเดชช็อต เรียบร้อยผมเก็บบอสไปไม่ใช่บอสดิเก็บกัปตัน เดี๋ยวเราไปดูไข่หลังบ้านกันเห็นหลายคนไม่เจอนะ เนี่ยเดี๋ยวพี่มาดูให้รู้อีกรอบหนึ่งผมนี่ไงพี่ยังเจอเลยท่านผู้ชมทำไมหลังคนไม่เจอกัน ถ้าไม่เจอก็ลองไปหลังบ้านตรงนี้ได้ผมเนี่ยหลังบ้านป้อมปืนนะเดี๋ยวผมเดินไปให้ดู คือของผมมันเกิดที่เดิมตลอดนะแล้วไข่เราฟักลืมเก็บ บางทีก็ไม่ยินเสียงเนี่ยเนี่ยผมให้มาไปมาตรงหลังบ้านปืนเนี่ยเอ้ยยังเหลือคนหนึ่ง ปึ๊บไม่โดนลากหัวเรียบร้อย อีกฟองนึงผมฟองนึงก็อยู่ตรงนี้นะผู้ชม ที่ไหนอีกฟองนึงอยู่ตรงนี้นะถ้าใครไม่เจอลองมาดูตรงนี้ดูนะผู้ชม มาแล้วมาเก็บไข่ตรงนี้กันเห็นน้องบอกคนว่าพี่มันเป็นโถส้วมว่าผมตรงนี้ <laughs> ผมนึกว่าเป็นที่นั่งเป็นโถส้วมผู้ชมเป็นโถส้วมโบราณนะตรงนี้โอเคเข้าใจแล้วพี่เห็นเป็นที่นั่งได้ไงก็ไม่รู้เป็นโถส้วมโบราณตรงนี้ หมดแล้วผมกับค่ายฟอร์ดนะ มีแค่นี้ตรงนี้ ที่เหลือก็เข้าไปเอาบัตรแดงก็พอครับผมท่านผู้ชมแล้วก็ไปกันต่อเลย มีหมวกไฟฉายไหมเหมือนจะไม่มีมีแต่กรธรรมดาซื้อถ่านแล้วกันท่านผู้ชม ได้ตังค์จากฟอร์ดเยอะอยู่นะ สู้จับไอ้เจ้าฟอร์ดตายตั้งสองร้อยห้าสิบผมกับตันไปซื้อถ่านเดียวเลย เพราะเราจะไม่ขุดนะผมเพราะเราไม่เจอ pickaxe ด้วยไม่มีหมวกไฟฉายถ้ามีน่าจะเล่นง่ายขึ้นอยู่นิดนึง ซื้อถ่านไปให้หมด แล้วก็เก็บไข่ที่เราฟักไปแล้วก็ไปกันต่อ มาถึงเมืองร้างนะผู้ชม เมืองร้างนะ เมืองสเตอร์ลิง เดี๋ยวเราแวะเข้าไปเอาของกันข้างในก่อนแล้วกัน ผมน่าจะไปเอาหน้ากากเขียวนะนะผู้ชม เรามาตัวเปล่า ขอไฟนะครับผมจะไปจุดระเบิด ไข่ยิตเตอร์ครับผม ผมไม่ได้เอาไข่มานะ ผมรอให้มันฟักออกมาจากตัวเอง แล้วค่อยเอาไปกดปล่อยในถ้ำนะผู้ชม ถ้ามันจำเป็นต้องใช้ เออเราลูกน้องมาช่วย เราบริวาร ของอาชีพ เรา เก็บแผ่นเขียวก่อนใช้เปิดประตู เห็นหลายคนว่าตรงพี่ครับ ตรงโบสถ์นี้มันมีสัญลักษณ์อะไรไม่รู้ในห้อง เดี๋ยวพี่พาไปดูนะเป็นสัญลักษณ์อะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมกันนะผู้ชม เก็บไฟไปละ เดินเข้าไปดู ในเหมืองก็อันตรายเอาเรื่องนะ มีสิ่งเดียวที่อันตรายในเหมืองนี้คือเจ้าซอมบี้ระเบิดตัวเดียวผม แล้วก็มนุษย์หมาป่านะ ตอนเราหยิบของเสร็จ แต่ถ้าใครไม่อยากเจอก็เอาของวางทับแทนนะผู้ชม วางระเบิด เดี๋ยวไปหนึ่งหนึ่งจุด ไป เฟี้ยงไป เก็บไฟ ระเบิดตูมเรียบร้อยไปลุย ผมเอาหน้ากากครับ จัดของแป๊บ เอาเตรียมยาก่อนผู้ชมเผื่อเราลืมยา เราขาดเกาะตัวเดียวตอนนี้ ไม่เจอเกาะตัวเลย ไปฝั่งซ้ายก่อนแล้วกัน ยังไม่เจอซอมบี้ระเบิดนะ อุ้ยอุ้ยมาจากไหนนี่ เกือบไป เกือบไป อย่านะ อย่านะ เกิดแบบนี้หวั่นใจเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นึกว่า creeper ครับผมซอมบี้ตัวนี้ เก็บไปแผ่นศิลาแล้วก็ไข่อยู่ที่เดิมเหมือนเดิมนะ สามสามหกละ มาจากไหนครับ อุ้ยไฟระเบิดไปเองอะอย่าอย่าเอามีอีกตัวทำไมเกิดเยอะจังรอบนี้ ซอมบี้ระเบิดเกิดเยอะมากนะผู้ชมรอบนี้ เรายังไหวอยู่ เอ้ย อย่ามาไอ้หนุ่ม เราฟักไข่ยังยังไม่ฟักไข่เลยนะผู้ชม ยิงไป ข้างนอกมีอะไร อุ้ย มาจากไหนเนี่ย ยิงไปก่อน ผมว่าเราจะรอดชีวิตกลับออกไปได้นะ หมาป่าเราน่าจะสู้ยากพอสมควรนะผู้ชม ผมว่าเราจะไม่สู้หมาป่าดีกว่า เพราะเรายิงเบามากเลยนะ คานนี้ โอเค ไม่เจออะไรนะผู้ชม ลงลงลง ไม่รู้ปอนไทมอนไปไหนหมดไหมเนี่ย มาละ ไอ้มอนซอมบี้ไอ้ระเบิดตัวเดียวไม่เกิดก็พอแล้วผู้ชม ขอแค่ไม่เจอซอมบี้ระเบิดนะในถ้ำ ก็พอไหวอยู่ รอรอระเบิด แน่นอนว่าเข้ามาในถ้ำเตรียมยาเขียวมาด้วยนะผู้ชม ยา snake oil นะ กันไว้เผื่อหนีเจ้าระเบิดไม่ทัน เก็บของทอง แผ่นศิลา แล้วก็เหล็ก เอาเหล็กวางทับไว้แทน เก็บหน้ากากมา เอ็งเกะกะออกไป แล้วไปเอาดาบมันต่อนะผู้ชม ที่เหลือผมทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ เรานี่แค่ทอง อู้อุ้ย เกิดดักหน้าแบบนี้ไม่ดีเลยนะพี่ชาย รอพี่ชายแล้วเปิดก่อนนะผู้ชม ไปสองตัวด้วยอาโดนทับกันเองไป เรียบร้อย <laughs> เกิดพร้อมกันแบบนั้นก็ดวงซวยหน่อยนะ เอาเกิดตัวที่สามแล้ว เฮ้ย ทำไมเกิดบ่อยยัง ซอมบี้ระเบิดเนี่ย น่าจะทันอยู่ เข้าไปเอาของกันนะผู้ชม ไม่ผมไม่ค่อยอยากตุยในถ้ำเท่าไหร่นะ ตุยแล้วของไอเทมมันชอบเด้งหาย เด้งเข้ากำแพงหมดเลยของ <laughs> ทำให้หายหมดเลย ของที่เตรียมมาเป็นเจลาเข้าไปเอาไม่ได้ มา เดี๋ยวของเราอยู่ไหนบ้างวะเนี่ยนี่นี่ หนึ่งอัน สองอัน ก็แผ่นที่สามเรียบร้อยประตูเปิดอ่าแล้วเราฟักไข่พอดีท่านผู้ชม ไข่เตอร์อ๋อสัญลักษณ์ตรงนี้เหรอท่านผู้ชมใช่ไหมเนี่ย มันจะเป็นบอสหรือมั้งท่านผู้ชมเป็นรูปกระดูกนะถ้าจะเป็นบอสในอนาคตก็ได้ใครจะไปรู้ มันดาบไม่ drop ท่านผู้ชมแล้วมีซอมบี้ระเบิดผมเห็นทันนะสว่างแบบนี้เนี่ยดาบ เมื่อกี้ไม่เห็นได้ไงไม่ตาฝาดไปผมเมื่อกี้ผมตาฝาด <laughs> ลองกับซอมบี้ระเบิดเมื่อกี้โอเคผมไปแค่นี้เราไปออกข้างนอกกันดีกว่าพอแล้วตรงนี้ ขายของขายของขายหมดเลยท่านผู้ชม มา ขอของไปซื้อเกาะหน่อยครับจะได้เกาะอ้าวเผื่อเอาไข่เอาขายด้วยสองร้อยสิบบาทเอ้ยเดี๋ยว อ้าวเรียบร้อย <laughs> ผมว่าจะเอาหน้ากากไปคืนชีพบอสตัวใหม่หน่อยท่านผู้ชมเผื่อขายไปแล้ว <laughs> ทีนี้น่าจะวางไว้ข้างนอกก่อนเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเผื่อขายอีกแล้วเสียดายสองร้อยห้าสิบดอลลาร์ผม หายไปกับตากับหน้ากากเรา โอ้คืนชีพบอสแล้วเดี๋ยวเอาแค่เอาลูกสมุนไปสู้เดี๋ยวพอแล้วกันรอบนี้ เจอแคมป์คาวบอยแล้วผู้ชมไม่มีคาวบอยสักตัวได้ easy เลยอย่างนี้ นี่เก็บของไป มีกระสุนเพียบเลยท่านผู้ชมมีเกราะด้วยโอเคเราได้เกราะมาแล้วไม่ต้องซื้อเองท่านผู้ชมเจอเกราะพอดี ถ้วยทองเฮ้ยเดี๋ยวมีไข่ด้วยเหรอท่านผู้ชมมีไข่ drop ด้วยนะตามเต็นท์แล้วนี่อะไรอีกฟองหนึ่งเฮ้ย drop สองฟองเลยเนี่ยท่านผู้ชมมีไข่ drop สองฟองนะตามเต็นท์ นึกผมนึกว่ามัน drop แค่ตามบ้านในเต็นท์พวกแคมป์คาวบอยก็ drop เหมือนกันนะท่านผู้ชมใครเคยเจอคอมเมนต์บอกกันได้นะพี่เพิ่งเคยเจอเลยตรงนี้ เราไปกันต่อดีกว่า ถึงปราสาทแวมไพร์แล้วท่านผู้ชม แล้วก็มีคนออกมารับด้วย เป็นมนุษย์หมาป่วยออกมารับตั้งแต่ด้านหน้าเลยพี่ผมยังไม่เข้าปราสาทเลยนะ เดี๋ยวกินยาก่อนท่านผู้ชม ยิงไปยิงไปสองนัดลากหัวคมๆปับ ปับคนละฮิตไปพวกเองอะ พวกนี้เอาไปสัตว์เลี้ยงเราหนึ่งตัวหน่อยเก็บมา เอาไปปล่อยด้านหน้าปราสาทท่านผู้ชมน่าจะไหวอยู่ เจียมยาไว้ปึ๊บ ปึ๊บ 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 ยา snake oil ผมเตรียมมาเยอะๆเราไปสู้ปราสาทแวมไพร์กัน แล้วมีดาบเขียวด้วยนะเดี๋ยวคืนชีพเอเดี๋ยวเปลี่ยนมนุษย์หมาป่าอยู่ฝั่งเราด้วยในปราสาทจะได้เล่นง่ายขึ้นหน่อย เพราะเรายิงเบามากๆเลยคราวนี้ เฮ้ยมาจากไหนซอมบี้ไม่ใช่ซอมบี้แวมไพร์มาลอยหลัง เราโดนลอยแล้วผู้ชมแวมไพร์ชอบลอย มาแล้วโอ้โหยิงไม่เข้าเลยเอ้าแล้วฟักไข่พอดีกด E นี่ไปฟูงมามาช่วยท่านผู้ชมฟักไข่ทันนำไปอีกตัวหนึ่งไปไปแทงให้หน่อย ยิงไปยิงไปเดี๋ยวยิงช่วยเองแทงไปเพื่อน ความสามารถเราผม summon ลูกน้องมาช่วยไอ้ช่วยแทงนะช่วยสู้ได้เออยิงไปยิงไปลากหัวคมๆแต่การมาเลยนี่มนุษย์หมาป่วยเราโดนหมาป่าธรรมดาผลักตีกำแพงนะผู้ชมโคตรโหดเอาเรื่อง หมาเราโหดทุกตัวไอโบเราโหดเดี๋ยวผมแกงไอโบมีอีกไหมพี่ออกมาให้หมดเลย ไม่มีอุ้ยมามามาแล้วมาแล้ว กินยากินยาออกมาผมว่าต้องกินยาตลอดเลยเนี่ย แทงหน่อยครับพี่แทงหน่อย ไปโจมตีสองตัวไปไหมเนี่ยยิงอยู่ยิงช่วยอยู่แล้วยิงสนับสนุนอยู่นะผู้ชม อุ้ยมีข้างด้านในอีกมาเยอะจังเว้ยระเบิดไปกิน ระเบิดไฟ ปับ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 เอาเดี้ยงไปแวมไพร์มาขาดอีกปับเยอะมาก เยอะเกินไปแล้ว จะไหวเปล่าเนี่ยโอ้ท่านผู้ชมนะผมผมจะตุย <laughs> คาเราเล่นลำบากมากเดินช้านะต้องกินยาเขียวสามขวดไปเลย ไม่สนละยิงนี่ยิงนี่ยิงจากระยะไกลเลย ปับแวมไพร์บินตามมาแวมไพร์เยอะจริงรอบนี้ ปึ๊บปึ๊บต้องมาเคลียร์ตอนเช้าเท่านั้นผู้ชมเคลียร์ตอนคืนไม่น่าไหวนะถ้ามนุษย์หมาป่าเกิดอีกอะ เหลืออีกตัวหนึ่ง ลากหัวปับปับปับลงไปได้แล้วเองอะเรียบร้อย โอ้โหเดินมาไกลทั้งเดินกลับไปอีกเคลียร์ยากมากปราสาทแวมไพร์ หลังจากใช้อาชีพนี้เหมือนไม่มีอาชีพท่านผู้ชม ไอ้ลูกน้องที่ spawn มาก็ไม่ได้โหดมากนะแล้วแต่ดวงเราอะ ถ้ามันมีโอกาสได้เจ้านิโคล่าเทสลามาช่วยน่า easy ไม่รู้ว่ามีโอกาสออกเปล่านะเห็นท่านผู้ชมบอกว่ามีโอกาส ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับพี่ที่จะออกเจ้าบอสนิโคล่าเทสลาผมมาช่วยสู้นะ หมดยังอะ มันยังยินเสียงอยู่เคมผมมาอีกตัวละ เดี๋ยวรอบนี้ใช้ดาบเขียวดีกว่าท่านผู้ชม เป็นฝั่งเขานะเดี๋ยวยิงให้เลือดน้อยก่อน เตรียมปืนปรับปรับน่าจะได้แล้วมั้ง หรืออีกนัดหนึ่งดีนัดหนึ่งประมาณนี้แหละ ใช้ดาบเขียวกันดาบเขียวเรียบร้อยผมเปลี่ยนฝั่งแล้วได้หนึ่งตัวมาช่วยนะผู้ชม ช่วยแทงหน่อยพี่พี่บึ้ม จากนี้มาปล่อยตีกันเองตัวไหนตัวไหนไหมเนี่ยไม่รู้ว่าผมยิงถูก <laughs> เรายิงถูกตัวเปล่าหรือผิดตัว ผมถูกตัวใช่ไหมพี่น่าจะถูกตัวแหละปรับโอเคผมเรายิงถูกตัวนะไปเลย พี่บึ้มนำทาง ผมส่งโกเลมไปแล้วผมโกเลมมนุษย์มาปล่อยเราไปแทงกันเลยเอาพี่ไปยืนตีกำแพงกันตรงนั้นมันอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ก็ติดกำแพงเหมือนกันนะผู้ชมอยู่ดีก็ติดกำแพงนั่นเองเนี่ย เอาวิ่งออกมาแล้วพี่ครับช่วยช่วยหน่อยพี่นี่นี่แทงแทงแทงเออ ยิงยิงยิง ยิงช่วยอยู่ไปไปเข้าไปบุกด้านในต่อ เฮ้ยมันจะตีทะลุกำแพงนะผู้ชม ข้างในมีอีกไหม มีอยู่สองตัว ปุ๊บโอ้ยมีเงามาละ ตะคุ่มตะคุ่มมาแต่ไกลเลยมาป่วยตัวนี้กินยาแป๊บ ตีตีโอ้ยติดตัวนี้เนี่ย เอ็งเกะกะจริงเลยเนี่ยอืออืออือ อีกนัดนึง ตายไหมเนี่ยลองยิงดู อือ อือตายตายนะผู้ชมการระยะผิดอดฟันเลย เดี๋ยวไปตีตัวด้านในก็ได้นะเอาดาบเขียวตีเคลียร์นานมากกว่าสายแวมไพร์อาชีพนี้กว่าจะจบนะผู้ชมเล่นยากโคตรๆมีแวมไพร์ด้วย มาอยู่ฝ่ายเราสักตัวหนึ่งหน่อยพี่ อือเปลี่ยนฝั่งซะไปไหนละ เปลี่ยนฝั่งเรียบร้อยผมได้แวมไพร์อยู่ฝ่ายเราหนึ่งตัว อีกตัวอีกตัวหนึ่งติดป่ะไม่ติดตุยไปเดี๋ยวตีมาป่าเอาก็ได้ มาป่าอยู่ด้านในผู้ชมได้ยังใกล้เหมือนใกล้จะตุยแล้วนะเดี๋ยวตีไป ชึบ ชึบ ชึบได้ยัง ยังอีกปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ยได้แล้วผู้ชมโอเคอยู่ฝั่งเราด้วยเมื่อกี้ไม่มีเสียงตุย อีกตัวหนึ่ง ตีไป ตีทะลุผ่านไปผู้ชมโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดาบเรา โอ พี อยู่ <laughs> เหมือนเราไม่ได้ไปโชว์ความสามารถของคาร์ดนี้เลยมาโชว์ความสามารถดาบมากกว่าผู้ชม คาร์ดไข่เราไม่ได้โชว์ความสามารถเลย อีเตอร์เราผมไม่ได้เอาไข่ลงมานะผมดองไข่ไปสู้กับบอสอย่างเดียวเลยอะ น่าจะเคลียร์หมดภาษาแล้วผู้ชม อันนี้พวกเราไหมเนี่ยโหลน่าจะพวกเราแหละเก็บไปอ้าวเฮ้ยไม่ใช่เอ็งหลอกข้านี่หว่าคุณหลอกดาวยืนนิ่งตั้งนานผู้ชมมาร้อยเรามาเก็บของแล้วมาหลอย พวก werewolf ไม่เป็นไรเรามีกองกำลังด้านในเหมือนกัน ตัวไหนตัวไหนไหมเนี่ย ตัวไหนพวกเราท่านผู้ชมผมลงมาละ หลายตัวเกินยิงอยู่เดี๋ยวดาบฟัน ดาบฟันดาบฟัน ตัวนี้น่าจะฝั่งตรงข้าม ดอกแดงหมดแล้วดอกแดงหมดแล้วไล่ตีตีอยู่ตีอยู่อยู่ฝั่งเรายังไม่ตัวนี้ตุยอีกตัวนึง ตุงเรียบร้อยผมอยู่ฝ่ายเราสองตัวโอเคหมดยังเนี่ย ได้หมดภาษาแล้วผู้ชมหมดสักที แล้วอย่างน้อยตอนคืนแล้วก็ปลอดภัยแล้วนะเรามีการ์ดกันอยู่การ์ด werewolf ไหนดูไข่ที่อยู่ที่เดิมไหม นี่ผู้ชมไข่ยังอยู่ที่เดิมนะผู้ชมไม่ได้ไปไหนเลยของพี่เกิดที่เดิมหมดเลยนะ เก็บเงินไม่ใช่ดีเก็บกรอบทองไป แล้วก็ไปเอาของอีกห้องหนึ่งกันนะผู้ชม ดูไข่ห้องหนึ่งด้วยอยู่ที่เดิมหรือเปล่า บัตรแดงเก็บให้หมดเก็บให้หมดสามร้อยกว่าใบแล้วตอนนี้ เก็บไปผมรูปปั้นทองคำราคาเรื่องอยู่ ไหนไข่อยู่ที่เดิมหรือเปล่าครับ ยังอยู่ไหมนี่ผู้ชมยังอยู่ที่เดิมนะห้าทับหกแล้วเหลืออีกที่นึงก็คือโรงงานเทสลาผู้ชมห้องแลบเทสลานั่นอยู่ที่เดิมเหมือนกันประมาณนี้ผมประสาทแวมไพร์การเคลียร์ก็ใช้เวลาพอสมควรนะสำหรับอาชีพนี้เอาแล้วไข่ออกลืมเก็บ ไปเราไปกันต่อดีกว่าไม่มีอะไรตรงนี้ละ ของที่ขายได้จากปราสาทแวมไพร์มาซื้อยาให้หมดเลยผู้ชมยาเขียวแล้วไข่ฟักพอดีด้วย เก็บไป เดี๋ยวไปดูร้านของขายของชำนะ ผมอยากได้หมวกไฟฉายมากเลยอะถ้าได้มาจะดีมากคุณผู้ชมจะได้หาตอนกลางคืนได้เล่นตอนกลางคืนได้นะ ไหนโอเครอบนี้มี รอดไปแล้วหมวกไฟฉายไปสามสิบบาทซื้อไปคุณผู้ชม ถอดหมวกนี้ก่อน E โอเคต่อไปก็ซื้อถ่านหน่อยเผื่อไว้ผู้ชมเผื่อเราหาถ่านไม่เจอกลางทางหรือบนกลางทางด้วยนะ มาถึงโรงงานเทสลาผู้ชมผมรอให้เช้านะตอนนี้ก็เช้าแล้ว เราออกไปลุยกันเหมือนด้านบนจะมีมนุษย์หมาป่ามามาจากไหนวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันผู้ชม ผมว่าเราเอาไงดีเนี่ย มันอยู่สูงเกินอ่ะมันจะตีดาบไม่ถึงด้วย มาวิ่งออกมาสู้กัน ยิง ยิงกินยาเขียวดีกว่าเดี๋ยวตุย มันจะเป็นหมาป่าข้างทางผู้ชมเป็นแบบบุกข้างทางนะเกิด มันเกิดอะไรแถวนี้วะเนี่ยตีไปเปลี่ยนเป็นฝั่งเราสิมาใช้แทงช่วยสู้พวกซอมบี้ในโรงงานหน่อยก็ได้ แล้วตีกันอะไรวะน่ะมันตีกันเป็นเฮลิคอปเตอร์เลยหมุนหมุนหมุนอยู่ตัวไหนตัวไหนไม่รู้ผู้ชมยิงไปก่อนละ เลือดเหลืองหมดเลยเว้ยแต่ละตัวเรา ตัวไหนครับพี่เดี๋ยวใช้ดาบเขียวตีต่อ ตัวไหนอะ ใช่ตัวนี้ปะ มันจะไม่ใช่เอาตัวไหนวะเนี่ยยังไม่ตัวสักตัวด้วยเออตัวนี้หรือเปล่าตัวนี้ไม่ใช่ตัวตัวนี้อะ ใช่ป่ะครับ น่าจะเป็นตัวนี้โอเคผม ถูกตัวแล้วอย่างน้อยเราก็ได้มาเป็นฝั่งเราหนึ่งตัวนะถึงตัวหนึ่งมันจะเผลอยิงมันไปเยอะพอสมควร <laughs> เกือบตุย เราไปคืนชีพบอสกันนะผู้ชมเราจะสู้กับบอสกระต่ายนะ เจ้าบันนี่เทสลาบันนี่บอส ก็ไล่เก็บของไปก่อน ดึงวาล์วเรียบร้อยไม่ใช่ดึงวาล์วดึงคันโยกมาเตรียมตัวผู้ชมเตรียมตัวสู้กับพวกซอมบี้นักวิทยาศาสตร์นะ Scientist Zombie ไม่เดี๋ยวเจอเจอ Scientist Toilet <laughs> มามาหมูเด้งนี่เรามีตอนแทงด้วยผู้ชมมีมนุษย์หมาป่าแทงให้อยู่นะหนึ่งตัวด้านนอก ฝากแทงด้วยนะครับพี่ อุ้ยไข่เราฟักพอดีผู้ชมเก็บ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  เก็บไว้ก่อนยังไม่ใช่เป็นผมยังไม่กดใช้นะเก็บไว้สู้กับบอสอย่างเดียวเลย ไหนมีอะไรไหมมีซอมบี้ด้านหลังตามมาแทงกันหน่อยครับพี่พี่ครับอยู่ตรงนี้ครับพี่ยืนทำไมตรงนั้นนะ เดี๋ยว ทำไมแบบบูเรามายืน เอ เอฟ เค ตรงนี้มีอะไรตรงนี้เนี่ย ไหนอ๋อมีซอมบี้ผู้ชมห่างกันแค่เอื้อมแต่ตีกันไม่ถึงสักที โดนกล่องบังไว้ครับผมห่างกันเพียงแค่เอื้อมมือแทงเลยครับพี่ยิงอยู่ยิงช่วยอยู่ครับ ผมไม่ได้ยิงพี่ผมยิงซอมบี้อุ้ยโหสู้กันแบบบนอากาศด้วยโคตรเฟี้ยว <laughs> สู้กันบนอากาศได้ไงมันน่ะ เอ้ยยิงผิดตัว โอเคไปแทงต่อพี่เลือดเขาเหลืองนะผู้ชมเหมือนก็จะตุยละ เราน่าจะไหวอยู่ รอเวลานะ ประมาณสี่นาทีได้มั้งตรงโรงงานตรงนี้เออลงเทสลาแลบผู้ชมกว่าจะเคลียร์เสร็จ กว่าสายฟ้าจะลงมา มีมาป่าช่วยแทงอยู่พอสู้ได้อยู่นะ เตรียมยาเขียวมาพร้อมสมควร งั้นต้องเอาปืนสายฟ้านะผู้ชมเพราะเราใช้ปืนธรรมดายิงน่าจะนานนะสำหรับคัด ไอ้นักไอ้อะไรเนี่ยนักวางไข่ผมนักวางไข่เรากว่าจะยิงเจ้าบอสตายใช้ปืนธรรมดามันเบาผมไม่ใช่คาร์แวร์บูฟด้วยนะต้องใช้ปืนสายฟ้าช่วย แต่เราก็มีลูกสมุนช่วยเช่นกันมีตัวแท้งผมผมเตรียมไข่ไปสู้กับบอสไปเยอะเลย ยิงไป ยิงไปหมดยังพี่เมื่อไหร่จะจบ ไม่มีเวลาบอกผมตรงนี้ ต้องรอสายฟ้าลงมาเองนะ แล้ว werewolf เราไปไหนอะน่าจะตุยแล้วผู้ชม werewolf เรา ไม่นะมาป่วยเราตุยไปแล้ว รออย่างเดียวต้องโซโล่แล้วตอนนี้ มาอีกตัวลากหัว พยายามจะออกไปข้างนอกผมตอนนี้เดี๋ยวเราโดนฟ้าผ่าตุยเหมือนกันนะเราก็โดนฟ้าผ่าได้เช่นกัน ฟ้าผ่าของไอ้โรงงานเทสลาแลมเนี่ย สู้ด้านในไว้ยิงไปยิงไปสองทีไม่โดนหัวเมื่อกี้หมดยังเอ้ยเกิดด้านหลังเลยเหรอเกินไป ลงสักทีเดี๋ยวพี่เริ่มจะนานแล้วนะเนี่ย ผมยืนนานแล้วนะผู้ชม มันจะเกินสี่นาทีแล้วลากหัวเรื่อยเลือดเราเหลืองแล้วเฮ้ย ซอมบี้เดินเร็วมากเลยพวกนี้ หมดยังเฮ้ยเหมือนจะลงแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เรียบร้อยผมฟ้าผ่าลงละ เก็บของเลยแล้วกันเก็บไปเก็บไปเก็บปืนเก็บเปิดเอ้ยอีกตัวหนึ่งยิงไป ยิงไป หมดยังเนี่ยยังยังมีต่ออยู่ผมมีกำลังเสริมมาอีกนะอย่าเพิ่งไปเก็บของเดี๋ยวโดนลอยหลังยิงก่อนยิงก่อนอย่าเข้ามา หมดแล้วเหลืออีกตัวหนึ่ง ปุ๊บอุ้ยดิจิตอลหลบเก่งยังตัวนี้หลบเราเป็นว่าเล่นเลยผู้ชมเก็บสารฟ้าไปด้วยเอานี่เมื่อไหร่จะหมดเนี่ยเฮ้ย มาทีนี้ทีละหน่อยเก็บไปแล้วไข่อีเตอร์ที่ฟักมาเมื่อกี้ เก็บไปสารฟ้าด้วย เคลียร์แล้วผู้ชมไปไปสู้กับบอสเลยดีกว่าเราน่าเคลียร์หมดทุกที่แล้วเหลือไปสู้กับบอสอย่างเดียวตอนนี้ มาถึง แปดหมื่น เมตรแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเคลียร์พวกเอารอก่อนนะ เคลียร์พวกโจรด้านในก่อน มันจะมีน้อยทำไมไม่รู้นะผมสู้กับมันน้อยผมในโหมดไอ Easter egg เนี่ยโหมดไข่เราเนี่ยทำไมพวกคาวบอยมันเกิดน้อยไม่รู้ที่รังโจรตรง แปดหมื่น เมตรท่านผู้ชม เดี๋ยวผมคิดเองผมน่าจะคิดเองนะมันน่าจะเกิดแค่นี้อยู่แล้ว ยิงไปข้างบนหนึ่งตัว บับบูยิงมาดีไม่โดนผมหรอกครับจังหวะนี้จังหวะนี้หลบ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 ไปคมคมเฮ้ยด้านหลังเลยสองตัว จะลอยเลยพี่ไม่ได้ลอยผมหรอก ไม่ได้กินผมหรอกเรียบร้อยผมเคลียร์มาแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปฝักไข่ก่อนแล้วค่อยไปดึงคันโยกคุณผู้ชมเพราะว่าไอในโหมดนี้ถ้าเราดึงไอ้วาล์วปุ๊บบอสมาทันทีเลยนะเราต้องไปฟักไข่ไว้ ประมาณนี้น่าจะพอดีโอเค ปานี่ผมผมเตรียมไข่มาประมาณนี้เลยโคตรเยอะ กด E คุณผู้ชมมาฟักให้หมดนี่ได้มาปามาช่วยด้วยซอมบี้กดไลค์กดให้หมดคุณผู้ชม ปับปับปับเอาแล้วทำไมพวกนี้ไม่ออกอ่ะอะมีโอกาสไม่ออกด้วยเหรอ วัดท่านผู้ชมผมกดแล้วมันไม่ออกมาคืออะไรอ่ะ หรือมันอันนั้นมันมีขีดจำกัดเหรอ ผมไม่รู้ว่าถ้ามีขีดจำกัดคราวนี้จะกากมากเลยเนี่ยถ้ามันมีขีดจำกัดในการปล่อยอ่ะเอาเหมือนผม spawn ได้แค่นี้ท่านผู้ชม ที่เหลือหายไปไหนไม่รู้หรือมันมีโอกาสไม่ drop วะ ใช่เหรอผมว่ามันขีดจำกัดหรือเปล่าหรือมันบั๊ก <laughs> ไม่แน่ใจผมตรงนี้ปล่อยไปกันได้แค่นั้นก็เอาแค่นั้นมาสู้กับบอสกันท่านผู้ชม ดึงวาล์วเสร็จก็บอสน่าจะมาทันที ไปดึง โลเวอร์เรียบร้อยมาเนี่ยผมบอสมาแล้ว ลูกสมุนเราไปแทงให้อยู่นี่เจ้ากระต่ายสีขาว โดนปืนเราเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วเรียบร้อย <laughs> ปืนเราสามารถเปลี่ยนสีกระต่ายได้ท่านผู้ชมเปลี่ยนให้เป็นกระต่ายสีไอ้กระต่ายสีขาวเป็นสีดำได้เลยนะกระต่ายไม่เกียมอุ้ยปลาอะไรมา ปลาไข่มาครับผมเหมือนไข่ที่ไอ้เจ้ากระต่ายปลามันจะเป็นสุ่มเป็นมอนออกมานะผู้ชม ถ้ามันปลาไข่อยู่ดีสุ่มเป็นไอ้นิโคลาเทล่าออกมานี่หนักเลยนะผมผู้ชมบอสสองตัวเลยนะ ถ้ามันปลาไข่แล้วเป็นบอสออกมาอีกตัวหนึ่งอะแย่มากเลยไม่รู้ว่าไอ้ไข่ที่มันปลามามีโอกาสเป็นตัวมันอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าถ้าปลามาอีกคงจะเวอร์เกินไปผมบอสสองตัวนะแค่ตัวเดียวก็เกินพอแล้วเนี่ยยิงอย่างนานแล้วผู้ชม ตอนนี้ผมส่ง นั่นไปแทงอยู่นี่เรามีเอารอด้วยหมาป่าวิ่งไปสู้แล้ว สงครามอเวนเจอร์รวมพลังสู้มันคาวบอยช่วยยิงอยู่ผู้ชมอเวนเจอร์ disassemble รวมพลังกันนะผม ของเราลูกสมุนเราไปโจมตีช่วยกันยิงครับถล่มบอสเรามีลูกน้องเยอะ ไปเอาหมาป่าไปช่วยแทงผมโอ้โหเฟี้ยงหมาป่าเราได้ด้วยโอ้โหหมาป่าเราปิวเลยผู้ชมมันตีทีเดียวแต่หมาป่าเราไม่ตุยนะเหมือนจะตีไม่แรงเท่าไหร่ ถ้าจะเป็นถ้าเป็นบอสเทล่าจะตีแรงกว่านี้เพราะมีสายฟ้าผม หมาป่าเราแทงอยู่ซอมบี้ไปแล้ว ตอนนี้เราซอมบี้มาช่วยสู้อีกกลุ่มนะผม ดูเดือดเลือดพล่านมากตอนนี้เลือดมันเริ่มแดงแล้วผู้ชมผมจะลองเออเราไม่มีหน้ากากตอนนี้เดี๋ยวผมลองดาบเขียวไปตีแล้วกันเผื่อเขาจะย้ายมาอยู่ฝั่งเราได้ผู้ชม แต่ต้องยิงให้เลือดน้อยที่สุดอะ เลือดเหลือแค่นี้ยังถึกขนาดนี้เลยท่านผู้ชมนี่ขนาดเลือดมันโลแล้วเนี่ย เลือดต่ำแล้ว หมาป่าเรายังไม่ตุยท่านผู้ชมยังแทงไหวอยู่นะเรามีซอมบี้ช่วยแทงอีกตัวยิงยิงยิง เริ่มเหนื่อยแล้วเหมือนว่าปลาเราจะเริ่มตุยหมดแล้วนะเนี่ยอุ้ยมันเฟี้ยงอะไรมา เดี๋ยวอุ้ยมัน spawn หมาป่ามาช่วยแล้วผู้ชมเหมือนปลาหมาป่าเราจะตุยหมดแล้วอะ โอ้ no อ๋อว่าอยู่นึกว่าหมาป่าฝ่ายแล้วผู้ชมมันตีหมาป่าเราเฉยนะพวกหมาป่าที่เหลือเนี่ย มันจะเป็นฝ่ายของตัวนี้หมดเลยฝ่ายบอส เอ้ยถือปืนผิดผิดดาบเขียวช่วยหน่อยโอเคช่วยแทงหน่อยครับ ตัวหนึ่ง บอสเลือดเริ่ม low แล้วผู้ชม มันเสี่ยงมากเนี่ยเอาดาบไปตีบอสเนี่ยตี ตี ตีทำไมมันไม่ขึ้นฮิตว่าโดนบ้างเลยวะเนี่ยบอสมันตัวใหญ่เกินเปล่าผู้ชมผมตีไม่โดนเลยอะทำไมวะ <laughs> บอสมันตัวใหญ่เกินเหรอผมตีไม่ถึงเลยอะโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเหมือนบอสจะ one shot เราไม่ได้ผู้ชมเราเกราะเต็มตัวนะมันจะรับได้สองที แต่ยาผมจะหมดแล้วดิมาจากไหนนี่เอง ยิง ยิงใกล้ตัวยังใกล้กันละ หมาป่าเรายังอยู่ครับผมวิ่งไปหาหมาป่าเรานะ มาปล่อยเรากำลังแทงอยู่โอ้โหตีกันแบบขึ้นบนฟ้าด้วยเตรียมยาไว้ก่อนเหลือไม่กี่ขวดแล้วเนี่ยไหวหรือเปล่า ไกลเกินเดินตามไม่ทันท่านผู้ชมกินยาตามแล้วกันปรับ ปรับไปตี ตี ตีผมตีอยู่ทำไมมันไม่ติดสักทีไหมเนี่ยตี ตีโดนบ้างไหมเนี่ยเออ โดนอยู่แต่มันสูงเกินท่านผู้ชมโอกาสตีโดนน้อยมากอุ้ยเลือดเลือดโลแล้วถอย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 เดี๋ยวตุย ยิงโอ้โหเรียบร้อยท่านผู้ชมไม่ทันนะ ถ้าเมื่อกี้ผมเอาดาบตีผมว่าผมน่าจะตุยก่อนก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชมอด ดาบเราตีไม่ทันนะผู้ชมใช้ปืนยิงไปก่อนละ ก็มานี้ผมสำหรับ class Eggslinger นะผู้ชม นักขว้างไข่นะ เดี๋ยวผมเรียกนักวางไข่ดีกว่าเขา spawn ไข่ได้ผมจากตัวเรา ทีนี้ก็รอให้เวลาหมดนะผู้ชม ก็เป็นคลาสตามนี้ผู้ชมคิดผมคิดว่าโหดไหม ถ้าจัด tier เนี่ยผมก็ให้อยู่ประมาณ tier A หลังสุดแล้วกันผู้ชมพอเล่นได้อยู่นะถ้าเรา spawn ไข่ได้เยอะกว่านี้พอเล่นได้อยู่ให้ประมาณ tier A ผู้ชม tier A หลังสุดนะไม่ได้ tier A แรก โอเคผมก็ประมาณนี้ผมกับอาชีพใหม่นะอาชีพ Eggslinger หรือว่านักวางไข่ผมในวัน Easter egg ก็เป็นอาชีพที่โหดใช้ได้ผมไปลองเล่นกันดูนะคลิปนี้ก็มีเพียงนี้ผมขอบคุณที่ดูว่าผมฝากคนติดตามกดไลค์ก็กดกระดิ่งเพื่อคลิปใหม่ผมด้วยผมไปแล้วผม bye จบแล้วไปแล้วเจอกันคลิปหน้าผมไปแล้ว